ขูดเห็ดปวกนำกันเด้อ มาเบิ่งกันเห็ดปวกใกล้ ได้เห็ดปวกมาหนึ่งตะกร้า เห็นบ่ เป็นตาแกงแซ่บบ่ ขูดแล้วล่ะเด้นี่จ้า มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่ง ก้อนแก้วสิพาขูดเห็ดปวก ดอกตุมุติมิ ดอกเป็นตาแซ่บจัง เห็ดปวกพันธุ์หยังนี่ มีพันธุ์บ่เห็ดปวก บ่มีบ่ สิบ่ พันธุ์นั่นพันธุ์นี่ เบิ่ง ดอกเป็นตาแกงแซ่บเด้นี่ แกงหวานจ้วยๆ เด้นี่ พุ้นน่ะ ไปเก็บมาหว่างแลงหั่น แต่ว่าเขาไปเก็บอยู่ไส
ตลาด
ไปเก็บอยู่ตลาดมาหว่างแลงนั่นนะ
ตาทอง
ใหญ่อันนั้นลาวเอิ้นซื้อนำ ว่า อีหล่า อีหล่า มาเบิ่งเห็ดปวกนี่ แม่สิลดให้แล้วว่า แม่สิลดให้นี่เบิดนี่ ลดให้เหลือ 150 แล้วว่ะ ห้วย แก้วก็เอาเท่านั้นแล้วพุ้น แต่ว่าได้หลายบ่แม่
หลายอยู่
150 เด้ ได้หลายเติบหนึ่งอยู่เด้ เห็ดปวก บักหล่า ไอ้เกณฑ์มาเบิ่งเห็ดปวก
ว้าว
หล่าว่าเป็นตาแซ่บบ่ เอ้า
บ่
อุ้ย ปีหนึ่งจั่งได้กินเทื่อหนึ่งได้นี่ ถ้าบ่ฮอดฤดูกาลเห็ดก็บ่ได้กินเด้ เห็ดปวกเขาบ่ได้เพาะเลี้ยงได้เด้
เขาบ่เพาะ
เพาะบ่ได้ไง ผ่านมาหน้าฤดูฝน เห็ดออกจั่งได้กิน ขูดขา ขูดขาแล้วก็ล้างนี่ ล้างแล้วนี่ เบิ่งสิล้างให้เบิ่ง แล้วล้างเฮาก็ลูบดินออก ดินมันหัดนั่นนะจ้า พี่น้อง ไอที ไอที ไปเอาตะกร้าให้แม่หน่อยได้ไหมครับ ตะกร้าสแตนเลส
ตะกร้าหยังกะ
ซามนั่นนะ ซาม ซามสแตนเลสนะลูก ไปลูกไป สิล้างเห็ดใส่ อู้ ขาไหม เป็นตาหวานจ้วยแท้ แกงแบบธรรมชาติ ใส่ปลาแดกจักหน่อย ตำบักพริกดิบลง ต้องใส่ผักหยังบ่แม่ เอ้า คือซามนี่
ผักใส่เลย
ซามสแตนเลสน้อยแม่ลูก
โอ้ย ซามนี่ถือ
ให้มันใหญ่โพด มันขวาง ใส่ผักใส่บ่ ได้ไปเก็บผักใส่มาอยู่นา มีต้นหนึ่ง ผักใส่อยู่นา เบิ่ง มันก็สิเอาให้เบิ่ง เห็ดปวก ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งก่อนนะ
นี่บ่ นี่บ่
เบิ่งขามัน
เฮ้ย นี่บ่
ไหนลูก ครับ ครับ ขายาวๆ ก็มีเด้พุ้นน่ะ แซ่บคัก คาวเดียวก็หัก มันอ่อน มันกรอบ หักไว้ให้ นี่ขูด แม่สิล้าง ดอกเป็นตาหวานค่ะ ดอกเห็ดปวก